ที่วัดโค้งสนามเป้า ตำบลท่าช้าง อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี พระราชธรรมเมธี เจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี เจ้าอาวาสวัดโค้งสนามเป้า เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรม ถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อแสดงความอาลัย และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ โดยมีส่วนราชการ ภาคเอกชนและประชาชนเข้าร่วม จังหวัดจันทบุรีขอเชิญชวนประชาชน ร่วมพิธีสวดพระอภิธรรม ถวายพระราชกุศล ได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาของทุกวัน ณ วัดโค้งสนามเป้า